โอเคถึงแล้ว วันนี้มาลง Bootcamp ขอให้มีคนละกันนะจ๊ะ เพราะว่า PUBG Lite bot อย่างเยอะเลย โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น PUBG Lite ก็สลับกับ จี ที เอ กับ Slendy Tubby นะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นกับผมเนี่ย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะ ก็แล้วทุยแล้วก็ add ผมมานะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเล่นกันนะ เกมนี้เป็นเกมฟรีนะ กินสเปคน้อย ถ้าใครคอมไม่แรงเนี่ย ก็โหลดเกมนี้มาเล่นแทน PUBG Steam ไปก่อน นะ แต่กราฟิกมันก็ไม่ได้ดีเท่าอ่ะ แต่มันก็ไม่ได้แย่จนปวดจิตนะฮะ โอ้ยค่ะกล้ามา PUBG กันต่อเลยนะกับ PUBG Lite นะไม่ใช่ PUBG Steam ก็ถ้าผมเล่นไม่ดีมากนะ ขอโทษด้วยนะผม ผมเล่นกากนะ อย่าไปบอกใครนะ โอเคฮะก็ ผมอยากได้ snipe ว่ะ เอาคาไม่ก็ เอ็ม สองสี่ ก็ได้ โอเคฮะ จะมี snipe ป่ะวะ เนี่ยอันนี้ก็ first aid นี่ไงผมเจอคาละโอเคฮะเดี๋ยวไปฟาร์มเป็นตึกวายต่อดีกว่า ดูจากทรงไม่น่ามีคนมานะฮะ อ่าโอเคผมฟาร์มเสร็จแล้วได้ เอ็ม สี่ กับคามาอ้าอ้าวบอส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 
No! God, please, no!
ตาย โอ้ไม่โดนเลย
Two thousand years later.
อยู่ไหนเอ่ยอ่าโอเคผมรู้แล้วมันอยู่ไหน อ่าวันนี้จ้าตายซะ บอทเวนแค่ดูซิว่าของบอทมีอะไรบ้างอ่าโอเคกระสุนเยอะอยู่ แล้วก็ระเบิดยา โอเคเก็บมาประมาณนี้แล้วกันนะ นะก็ ผมอัดคลิป ดึกชิบหายเลยก็ผมอาจจะพูดเบาๆหน่อยนะโอเคฮะก็จะฟาร์ม Bootcamp ไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะบอกผมผมยังฟาร์มไม่หมดเลยเดี๋ยวผมฟาร์มฟาร์มไม่เกลี้ยงเลยดีกว่าโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้บอทเวนมันเปลืองยามึงรู้ไหมตายไปเวนโอ้เฮียก็สองคิวละฆ่าแต่บอทนะฆ่าแต่บอทโอเคฮะก็เดี๋ยว ย้ายสัมมนาครัวไปที่อื่นดีกว่านะ Bootcamp น่าจะเคลียร์หมดแล้ว บอทก็ข้ามแล้ว ก็ ผมว่าคลิปนี้ผม ต้องได้ที่หนึ่งแน่เลยอะ บ้าไปแล้วถ้าเกิดว่ามัน มันไม่มีคนจริงๆอะ มันมีแต่บอทนะ คลิปนี้แม่งสั้นมาก เนี่ย ก็เดี๋ยวขอไอ้บอทนี้มันมีกระสุนเยอะอยู่นะ ก็อย่างว่า ผมอะตอนกลางคืนนะผมอาจจะพูดเสียงเบาไปหน่อยนะฮะ เข้าใจกันนะครับ ว้ายไอ้บอทเวนอีกแล้วบอทหรือคนไม่รู้แต่ ยิงแม่งเลย โอเคมันตายแล้ว เหมือนว่ามันใช้ไฟก้านะผมว่ามัน ไม่มีอะไรหรอกนะเดี๋ยวขอส่องหน่อยนะ ปั๊มยาก่อน โอเคใช่มันมีแต่ไซก้าแล้วก็ยา นิดหน่อยแล้วก็ของแต่ง โอเคเหมือนว่า airdrop มันจะมาแล้วนะ โอเคเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจุด อยู่นะเปลี่ยนที่อยู่แหละเอาง่ายๆ ถ้าคลิปมันสั้น ขอโทษ เพราะผมกะจะเล่นแค่รอบเดียวนะ ผมจะ ไปเล่นเกมอื่นละนะ ตอนนี้ผมว่าตอนสองทุ่ม มันเสียงดังมาก นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปแถวเอ่อ โอเคเดี๋ยวผมบอกก่อนว่าผมตั้งค่ายังไงนะสำหรับ เออสีผมตั้งเป็นตาบอดสีแดงนะเลือดเป็นสีฟ้านะก็ผมอยากจะตั้งเป้าเป็นสีแดงอยู่แต่ว่า ผม ทำไม่เป็น ผมตั้งไม่เป็นผมโง่มากเดี๋ยวผมจะไปลอง ตั้งนิดหน่อยแล้วกันเดี๋ยว เล่นจบกัน โอเคเดี๋ยวผมจะเคลื่อนย้ายเข้าวงแล้วกันเออเจผมก็เข้าวงแล้วผมปรับกราฟิกเป็น ultra เลยผม ผม เอ่อมันมัน มันก็ไม่ได้แย่ คือปกติมันมันมีบางส่วนที่ว่าผมปรับ ultra แล้วมันเออมันมองยากนะ ก็ยังไม่ได้ไปตั้งค่าลองผิดลองถูกเลยผมผมปรับอัน ผมปรับ ultra หมดเลยนะภาพก็ลื่น นะ โอเคผมมี เอ็ม สี่ ใช่ไหมแต่ผมยังไม่เจอ คนจริงๆเลยมีแต่บอทบอทกากๆนะบอทเกมนี้กากมาก ใน PUBG Mobile แม่งกากกว่า กากกว่าเป็นพันเท่า PUBG Steam กับ PUBG Lite นี่ยังพอรับได้ PUBG Steam นี่มันอัปเดตบอทเข้ามาในโหมดธรรมดาแต่ว่าโหมด แต่ว่าโหมดจัดอันดับมันยังไม่มานะเอ้ยโหมดจัดอันดับใน PUBG Steam อะ โหมดแรงนั่นแหละ PUBG Steam ไม่มีนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวผมจะไปแจมกับเอเมื่อกี้ดีกว่า ขอแจมหน่อยสิ โอเคฮะก็ ไปแจ้งกับมันหน่อย คือหาคนจริงๆมานานมาก ผมว่าไอ้ buggy นี่มันต้องมีคนมาขับแน่ๆ อ่าโอเคผมว่ามันมันอยู่ไหนเนี่ย ผมผมคิดว่ามันเป็นตัว buggy ป่ะวะ เหมือน buggy มี skin นะ อ่าโอเคว่าวงบีบ ไม่เจอใครนะ buggy ก็ไม่มีสัก คนเลยอ่ะอ่าโอ้ยเมื่อกี้โอ้ว่าแล้วว่าแล้วอะไรเฟี้ยวฟ้าวอะไรเฟี้ยวฟ้าว ใจเย็นลูกเพ่อยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอ โอ้โหคนอ้าวอ้าวอ้าวเอาไงดีปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนโอเคฮะ มันมามันมาแน่มันมาแน่ โอ้ยังจะสเปรย์ซ้ำไอ้เว้นยา ปั๊มยาใหม่ยาเยอะยาเยอะ อ๋อโอ้มันวิ่งมามันวิ่งมา อ่าสุดยอดไปเลยกู